เรียนเชิญเลยนะครับ คุณจุงอาเชนและคุณดังณัฐชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณดังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีนะครับคุณจุงครับ โอ้โห แค่มาถึงก็เป็นปรากฏการณ์แล้วนะฮะ อย่าเพิ่งใส่แฮชแท็กพิธีกรตัวเล็กนะฮะ
เวอร์เกิน เราก็
เวอร์เกินใช่ไหม
แต่ว่าจะหล่อสู้พี่ไม่ได้เลยนะ
โอ้โอ้อันนี้คุณถล่มตัวนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ออกจะปังขนาดนี้ครับ ถามก่อนทักทายก่อน วันนี้เป็นแฟนมารอคุณแต่เช้าเลย แขกผู้มีเกียรติก็มาร่วมงานกันเยอะเลยนะฮะ ทักทายนิดนึงครับ เชิญเลยครับ
สาม
สวัสดี
อ่ะนับก่อนกันนะสามสองหนึ่ง
ใจตรงกัน
สวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ยอดเยี่ยม
มารอกันนานไหมครับ
ร้อนไหมครับ เฮ้ย ลมเริ่มมาแล้วนะ
ชอบการตอบมากเลยฮะ รอนานไหมครับ นาน รอไหมรอ
นะ
เผื่อมีคนตอบหนาวจะได้กอดได้
เอ้ย ตะโกนแทบไม่ทันหนาวค่ะหนาวค่ะ เอ็นดูมากเลยนะครับ
ใช่
วันนี้มาร่วมงานกับเราความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ จัดกันแบบว่ายิ่งใหญ่ต้องบอกว่าเอเชียเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะฮะสำหรับ Journey of Glow by Galderma ดังเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ Journey of Glow by Galderma นะครับ เอาจริงๆ เป็นอะไรที่คุ้นตาอยู่แล้ว แล้วก็เราก็เป็นลูกค้าอยู่แล้วด้วยครับผม แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติแล้วดีใจมากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วม แล้วงานก็คือใหญ่มากๆเลยครับผม
จริงเป็นปรากฏการณ์เลย
ใช่แล้ว ใช่นอกจากนั้นนะ จริง ๆ เรามีโซนข้างในด้วยเนาะ
ครับ
มันจะแบบโซนมีกิจกรรมถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือสวยมากๆ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้ไปลองนะครับ
ใช่เลยฮะยอดเยี่ยมนะฮะเป็น entertainment นะฮะ6โซนด้วยกันครับ คุณจุงครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับ ผมพูดได้เลยว่าผมเป็นลูกค้า number one ครับ ข้างหลังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวานะครับ ผมลองมาหมดแล้วครับ รับรองว่าดีแน่นอนครับ
คุณคือผู้ใช้จริง
ผมไม่ใช่ใช้จริงครับ
ไม่ใช่ใช้จริงธรรมดานะ
เนี่ย
ใช้จริงแบบใช้จริง อย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกว่าฉีดจริงครับ
ยอดเยี่ยมครับ วันนี้เลยมาแชร์ความประทับใจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เนาะก็โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความประทับใจ